ป๋าแป๊ะกระแสะเกม
สวัสดีครับป๋าแป๊ะกับสเกมวันอาทิตย์ก็ต้องไปดูทางช่อง เก้า หรือว่า จี จี เอ็ม Grammy นะครับ หัวค่ำไม่ดึกครับฟุตบอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติยุโรประหว่างนอร์เวย์กับเยอรมัน สูสีดูดีสุดประมาณนะครับ คู่นี้เคยเจอกันในรอบแรกอยู่สายเดียวกันเยอรมันแพ้นะครับ แต่เยอรมันนะครับผมว่าหลังนี่ดีขึ้น โอ้โหช่วงหลังนี่เสียประตูยาก นอร์เวย์นี่รอบรองนี่โอ้โหกว่าจะผ่านเดนมาร์กมาได้ก็ต้องนะฮะยิงจุดโทษด้วยนะครับก็ท่าทางจะเหนื่อยเหนื่อยกว่าเหนื่อยกว่า แล้วก็มาเจอเยอรมันนะครับ ซึ่งเป็นแชมป์เก่า ห้า สมัยด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมว่าวันนี้ เยอรมันน่าจะล้างแค้นนอร์เวย์ได้ แล้วก็คว้าแชมป์ไป เพราะขนาดสวีเดนเจ้าภาพเขายังผ่านมาแล้วครับ เยอรมันแชมป์ครับ
ป๋าแป๊ะกระแสะเกม